ค่ะ
เมนูที่เราจะมาทำให้ Cook it Better กันเป็นเมนูอะไรคะคุณแม่
หมูหวานไข่พะโล้สังเกตนะคะว่าพี่จะหั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่
ก็เลยต้องเป็นตอนใหญ่ๆหน่อย
ใช่เป็นตอนเลย
ตอนใหญ่ๆ
ตอนนั่นปลาร้านะ
ค่ะแม่
คุณหมอโสชอบ
คุณแม่เขาค่ะ
นี่ขนาดมือแม่ครัว
ค่ะเพราะฉะนั้นจากสูตรทั่วไปแน่นอนอันนี้ยังมีให้เห็นอยู่นะคะก็หมูสามชั้นเพราะก็มีความมันแน่นอนนะคะแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำแกงนะคะอันนี้ก็จะเป็นบ่อเกิดของโรคอ้วนนะคะแล้วก็เรื่องของไขมันในเลือดสูงก็ไม่ดีแน่นอนนะคะ
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของรายการ Cook it Better by RAMA Channel แล้วนะคะ คุณผู้ชมเปิดมาปั๊บ กดมาปุ๊บ เห็นอ้นเนี่ยนะคะ คือจะมีเมนูเด็ดๆนะคะ เปลี่ยนวัตถุดิบ เปลี่ยนส่วนผสมนิดหน่อย แต่ว่าเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในระยะยาว เพราะฉะนั้นคุ้มค่ะ และที่สำคัญนะคะ แต่ละเมนูในรายการของเราเนี่ยนะคะ อร่อยทุกเมนูแน่นอน เพราะฉะนั้นคุ้มค่ะ คืออร่อยด้วย แล้วเราจะไปกินแบบเดิมๆทำไมล่ะคะ อุ้ยทำไมเสียงมันแว่วเข้ามาในหู <laughs> บอกตัวเองด้วยแล้วก็บอกคุณผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้เชฟคุณแม่แล้วก็คุณหมอพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาให้ความรู้กับเราแล้วก็มีเมนูเด็ดๆมาฝากเราค่ะ เชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลค่ะ แล้วก็คุณหมอโสศาสตราจารย์แพทย์หญิงสศิโสพินเกียรติบุรณกุลค่ะ คุณแม่สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูพูดถูกไหมคะ คือหนูพูดไปแล้วเสียงก็แว่วเข้าหูตัวเองคือแล้วจะกินแบบเดิมอยู่ทำไมล่ะ
ว่า เตือนตัวเอง
น่า
<laughs> คือคุณแม่กับคุณหมอเนี่ยรับประทานระมัดระวังอยู่แล้ว คุณแม่ระวังวิธีรับประทานทุกวันนี้แบบไหนยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเดิมเลยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เกิดมาตัวใหญ่มากเกิดมาตัวใหญ่เนื่องจากหมอก็สันนิษฐานว่าคุณแม่น่าจะเป็นเบาหวานตอนท้อง
อ่า
และในที่สุดแม่ก็เป็นจริงๆ
อ๋อ
ค่ะ
และเบาหวานมันมาทั้งแพ็กเกจใหญ่มากก็เลยเป็นคนที่ระวังเรื่องน้ำตาลอะไรต่ออะไรอยู่เยอะมากและออกกำลัง
ค่ะ อ๋อ
คราวนี้ เกิดมามีอาชีพอยู่กับอาหารอีกโอ้โหคราวนี้เหนื่อยสองเท่าเลยค่ะและยิ่งอยู่กับอาหารที่มันน่ากินนะความอยากมันก็มีเยอะถูกป่ะ
อันนี้ก็เลยต้อง แล้วทำยังไงอะคะ
ก็บางทีก็ต้องคิดว่าชิมนะชิมชิมอย่ากินชิม
อ๋อถ้าชิมอืมชิมก็คือชิมชิมก็คือนิดเดียวให้แค่พอ
ใช่ค่ะใช
นิดเดียวคำเดียวพ่อ
รู้รส
และเวลาถ้าอยู่เองคนเดียวโดยที่ไม่ได้ทำในสายอาชีพก็จะเลือกกินมากขึ้น
อ่า อ่าก็คือต้องมีสตินี่เอง
ใช่ค่ะอะไรที่ดีกับร่างกายทำสิ่งนั้นนี่ขนาดคุมยังตัวขนาดนี้เลย
ไม่ก็ตามอายุถือว่าสมส่วนแล้วโอเค
คุณหมอคะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรายังคิดว่าเอ๊ะอีกสิบปีข้างหน้าเราจะ
เราจะยังไงหนูก็เคยกิน
คุมได้ขนาดนี้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ก็หนูเนี่ยเออเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะคุณหมอคุณหมอแล้วคะ
ค่ะ
คุณหมอควบคุมแบบไหนบ้างคะใช่
เรื่องของอาหารใช่ไหมก็คงมีสองส่วนก็คือส่วนแรกคือถ้าเราเลือกไม่ได้เช่นแบบเขาสั่งมาแบบนี้แล้วหรือเป็นอาหารกล่องที่ต้องกินเนี่ยก็คงกินปริมาณน้อยลง
ค่ะ
เช่นกินครึ่งเดียว
แต่คุณหมอยับยั้งเก่งมากเลยอะทำไมวางวางอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราต้องแบบแค่นี้
หรือราดข้าวครึ่งหนึ่ง อืม ใช่ต้องต้องต้องฝึกต้องฝึกค่ะ
แบบเนี้ย ต้องฝึก
คุณหมอไม่ได้ยับยั้งเก่งนะ
ค่ะ
เวลาเห็นคุณโน้นกินอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพคุณหมอก็ยับยั้งได้นะ
ใช่ไหมคะ
แค่หันมาใส่น้อยๆก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเวลาหนูหนูเวลาคุณหมอเดินผ่านมาหนูก็ต้องเออแอบไป
นี่ <laughs>
อ่ะ
แล้ววันนี้เมนูที่เราจะมาทำให้
ค่ะ
Cook it Better กันเป็นเมนูอะไรคะคุณแม่
ก็จริงๆก็เป็นอาหารไทยพื้นฐานซึ่งใครๆก็ชอบ
ค่ะ
แต่ก็เรียกกันว่าหมูหวานไข่พะโล้
ก็คือว่าหมูสามชั้นก็ใหญ่ๆนะคะคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นในแบบของไทยเนี่ยไม่มีเครื่องพะโล้เลย
อ้าว
เราจะเป็นในทำนองของต้มเค็ม
อื
ต้มเค็ม
ม
ใช่
ก็อร่อยอะสิคะ
ค่ะ ก็ยังไงก็อร่อยแต่ เราต้อง cook it better ให้ได้
ค่ะ
หรอคะ
ถ้า
ใช่
หนูว่าแบบเดิมก็อร่อย
ดั้งเดิมนี่ต้องหมูสามชั้น
ใช่ค่ะหมูสามชั้นเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมัน จะกระด้างไม่อร่อยตามที่เขาพูดอะ
อ่า
นี่ไ
นะคะ
ค่ะ
ง
คือจริงๆแล้วต้นฉบับอะใช้หมูสามชั้นมาจริงๆอะพี่คิดว่าไม่จำเป็นหรอก
อ้าว
ค่ะ
ไม่จำเป็นถึงกับหมูสามชั้นหรอก
ค่ะ
เพราะอายุประมาณนี้แล้วคิดดูว่าแค่เห็นหมูสามชั้นแล้วก็มองว่าเส้นเลือดตัวเองตันเนี่ย
ก็ขนลุกแล้ว
ก็ขนลุกแล้ว
อ่าเราสามารถไม่ต้องหมูสามชั้นก็ได้
หมูหวานไข่พะโล้หรือ
ค่ะ
หมูกับไข่ต้มเค็มเนี่ยนะคะจริงๆเป็นเมนูที่ต้องเคี่ยวต้มแล้วต้มอีกต้ม
อืม
ค่ะ
แล้วต้มอีกนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ทำไมเหรอยิ่งมันเข้าเนื้อมันยิ่ง
ใช่ไหมเข้มข้น
อืม
อร่อยอ่ะ
เข้มข้นด้วย
ก็ต้องข้ามคืนนะสิคะ
โอ้โห
โอ้
ใช่เลย
อืมอันนี้แหละคือข้อที่อาจจะไม่ดีของเมนูนี้นะคะเพราะว่าถ้าอาหารที่เราทิ้งไว้นานหรือว่าอาหารที่เราตุ๋น
คุณหมอ ค่ะ อืม
หรือว่าอุ่นแล้วอุ่นอีกเพื่อต้องการให้แบบมันเข้มข้นขึ้นเนี่ยก็จะมีความไม่ดีก็คือหนึ่งแน่นอนคุณค่าของอาหารก็จะลดลง
อืม
ค่ะ
นะคะ
อืม
อันที่สองก็คือโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยถ้าได้ความร้อนอยู่นานๆเนี่ยก็อาจจะเกิดสารก่อมะเร็งได้
อ่า
นะคะเพราะนั้นก็ไม่ควรที่จะอุ่นบ่อยๆเพราะฉะนั้นอีกอันนึงเมนูพะโล้อันนึงก็คือที่เชฟบอกคือหมูหวานนะคะว่าหวานนี่ไม่ไม่ค่อย
อ๋อมันไม่ค่อยสนอหูอาจารย์
ไม่ค่อยสบายหูเท่าไหร่นะ
โอ้งั้นเมื่อกี้ต่อเมื่อกี้พูดเข้าหูคุณหมอนะ
หมูหวาน ว่าไงคะ
หมูต้มเค็ม
หมูต้มเค็ม แล้วก็เค็มอีกเค็มอีก
เค็มก็ไม่โอเคเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหวานก็คงไม่ดีกับคนไข้ที่เป็นเบาหวานแน่ๆนะหรือเค็มก็ไม่ดีกับคนไข้ที่เป็นโรคไตแน่ๆ
เค็มก็ไม่ดีแล้วข้ามคืนอีก
ข้ามคืนอีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่าเชฟป้อมจะปรับยังไงให้ดีกับสุขภาพ
อืม
นี่แหละค่ะ
นะคะ
อืม
เพราะว่าพอพูดว่าต้มเค็มเนี่ยคือในใจเนี่ยชอบต้มเค็มมากชอบราดราดข้าวเลยค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะดูว่า Cook it Better ด้วยฝีมือคุณแม่แล้วเนี่ยเมนูต้มเค็มจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมค่ะ กลับมาช่วงที่สองของรายการ Cook it Better by RAMA Channel นะคะเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือเมนูพะโล้
ใช่ค่ะ
ที่คุณแม่บอกว่าต้มเค็ม
อ่าเราก็เรียกพะโล้เป็นความเข้าใจง่ายๆ
อ่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเมนูนี้เนี่ยคือถ้าเป็นแบบเมนูทั่วไปเลยที่เขาทำกันเนี่ยวัตถุดิบกับส่วนผสมก็ต้องใช้อะไรบ้างอะคะ
อ่า ใช่ค่ะก็เห็นทั่วไปเป็นแบบนี้เลยค่ะ
แค่เห็นวัตถุดิบก็ขนลุกแล้วครับ ทั้งหมูสามชั้นครึ่งโล น้ำตาลปี๊บอีกครึ่งถ้วย แค่ดูด้วยตาขนาดรอบเอวก็ขยายรอแล้วครับ มาดูกันต่อเลยครับว่าเชฟป้อมจะทำยังไง
แต่ถ้า Cook it Better ด้วยฝีมือของคุณแม่แล้ว คุณแม่ต้องใช้อะไรบ้างคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยเปลี่ยนที่เนื้อหมู
ค่ะ
ค่ะ
ให้เวลาไปสิบนาทีหาไขมันให้เจอ
คุณแม่เรามาสอดแทรกสักนิดสักหน่อยไม่ได้หรอคะ แบบหมูอ้วนหน่อยนึงอ่ะ
เป็นเนื้อสันในหมู
ค่ะ สันในหมู
นะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบว่า
ค่ะเครื่อง
ใช้
ส่วนประกอบ
น้ำตาลไหม้ของเราเอง
อ๋
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะคุมปริมาณน้ำตาลได้
อ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช้ซีอิ๊วดำซึ่งทำมาจากกากน้ำตาล
ค่ะ
อ่าหนูเห็นเวลาคนเขาเขาใช้เขาเหยาะซีอิ๊วดำกันแบบเป็น
นะคะ ซีเออ
อันนี้ให้
ครึ่ง
ขี้เกียจ
สีใช่ไหม
ขวดอ่า
เคี่ยวไงขี้เกียจ
อ๋อ
เกียดเคี่ยว
เคี่ยว อันนี้เราก็จะใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวมาทำน้ำตาลไหม
ทำเท่านี้พอสำหรับน้ำตาล
ค่ะ
ก็พอก็อย่ากินหวานไง
ไหมเหรอ
คนข้างๆบอกว่าไม่ให้
อ๋อ
ค่ะ
director director ค่ะ
กินหวาน
น้ำตาลมีน้ำปลา
อ่าน้ำปลานิดหน่อยเดี๋ยวน้ำปลาเอาไปเจือแล้วก็ส่วนนี้ก็คือ
มาก
รากผักชีกระเทียมพริกไทย
ค่ะ
ค่ะ
เรามาตำรวมกันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้
เป็น อ
ค่ะ
นะคะ
ืม
ไข่ต้มนี่คือไข่เป็ดต้ม
ค่ะ
ไข่เป็ดต้มเนี่ยวางให้ดีใจห้าลูก
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะทำสักสามลูกสามลูกก็
สามลูก
สามลูก
พอนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าการทำไว้เนี่ยมากๆก็ไม่ดีหรอก
ค่ะ
เพราะมากเหมือนที่คุณหมอบอกว่า
ค่ะ
อุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นแล้วอุ่นอีกนะคะคือคุณหมอบอกว่าโปรตีนที่โดนความร้อนบ่อย
อุ้ยอ่า
ก็เป็นสารก่อมะเร็งได้
ๆสารก่อมะเร็งนะคะแล้วก็
แต่ว่าคุณค่า
หรอคะ
บางครั้งเนี่ย
ทางโภชนาการมันก็
คุณค่าทางโภชนาการหายไปเยอะมาก
หายไป
แต่แต่พอเวลาไข่มันเป็นดำๆเนี่ยมันอร่อยมากเลยนะคะมันเป็น
อันนั้นน่ะจะบอกให้รู้มั้ยมัน
ดำดำ
ค่ะ
อร่อยมากตรงไหน
ตรงไหนคะคุณแม่
น้ำตาลเยอะไง
อ๋อมันเกาะ
มันซึม
เพราะน้ำตาลมันจะมารัดเขาเรียกว่า
อ๋
อ๋อ
น้ำตาลจะมารัดไข่ให้แน่น
อ ค่ะ
ให้ตึงค่ะ
ก็เลยอร่อยกัน
แต่ของเราวันนี้ก็พอประมาณนึงไม่แน่นไม่ตึงนะ
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าส่วนผสมน้อยมากเลยใช่ไหมคะนิดเดียว
เนาะหนูก็เลย
ใช่แค่นี้จริงๆค่ะ
เอง ตอนแรกนึกว่าจะเยอะ
นี่คือพะโล้เหรอคะ
แค่นี้จริงๆค่ะต้มเค็มแบบไทย
อืม ทำไมถึงต้องใช้ไข่เป็ดด้วยอะคะคุณแม่
จริงๆคนไทยกินไข่เป็ด
ค่ะ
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 สมัยก่อนนะคนไทยกินไข่เป็ดเยอะมากดูขนมพวกทองหยิบทองหยอด
อ่าไข่เป็ด
ไข่เป็ดหมด
ฝอยทอง
หมด
นั่นคือไข่เป็ดและไข่แดงล้วน
อู้
ๆนะคะดีไหมคะหมอ
ค่ะ
แต่จริงไข่เป็ดไข่ไก่ถามว่าคุณค่าทางโภชนาการอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะนะคะแต่ว่าไข่เป็ดเนี่ยจริงๆถ้าเราดูดีๆมันจะใหญ่กว่าไข่ไก่เพราะฉะนั้นปริมาณหรือพลังงานหรือที่จะได้เนี่ยมันก็อาจจะเยอะกว่าไข่ไก่เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ อ๋อ เยอะกว่า
ใช่ค่ะ
กินปริมาณที่เท่ากันอาจจะได้พลังงานหรือว่าได้ส่วนประกอบอย่างเช่นคอเลสเตอรอลหรือส่วนไข่แดงเนี่ยที่เยอะกว่าปกติ
ค่ะ
อ้าว
นะคะ
อ้าวมีอ้าว
แต่ว่าไม่แต่ว่าเราก็ไม่ได้เยอะกันมากแต่ให้รู้ว่ามันใหญ่กว่า
อ้าว ใช่ค่ะ
มันก็ใหญ่กว่า
ไข่ไก่
แต่ว่าจริงๆแล้วก็เลือกไข่เป็ดที่ไซส์เล็กลงแต่ทำไม
ไซส์ใหญ่กว่า
ใช่
ถึงต้องเป็นไข่เป็ดเพราะว่าสำหรับ ของที่ดิฉันทำมาเนี่ยในอาหารไทยทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ไข่เป็ดโครงสร้างจะแข็งแรงกว่าไข่ไก่
อ๋อ
อืม
ลักษณะของความเป็นไข่ขาวเนี่ย ไข่ไก่น้ำเยอะกว่าสังเกตมาว่าไข่ไก่ต้มมันจะนิ่มกว่าไข่เป็ดต้ม
อ๋อ
ค่ะ
นั่นแหละ
แล้วบางทีไข่ไก่หรือไข่แดงก็แยกตัวออกจากไข่ไข่ขาวใช่งั้นเอาไข่ต้มอะไรบางที
ใช่ใช่ซะงั้น
อ๋อเขาเปราะบางกว่า
นี่
งั้นเราก็เลยใช้ไข่เป็ด
ค่ะ
เอาละค่ะ
ค่ะ
และนี่คือวัตถุดิบและส่วนผสมของพะโล้แบบ Cook it Better เชฟป้อมลดปริมาณน้ำตาลลงเยอะมาก และไม่ใช้หมูสามชั้นในสูตรนี้เลย ใครที่ชอบกินพะโล้และยังอยากให้เมนูนี้ดีต่อสุขภาพ ทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
ก่อนอื่นเลยเราจะทำสิ่งที่ใช้เวลาก่อนคุณหมอเอาหม้อเล็กมาเลยค่ะ
ค่ะ หม้อเล็กค่ะ
เอาเตาหน้าดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวมือเราจะ
ที่ต้องใช้เวลาคือเคี่ยวน้ำตาลใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะนี่คือน้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะเป็นน้ำตาลที่เท่าไหร่คุณหมอหนึ่งช้อนชากี่แคลอรี่
เล็ก เล็กเลยนะคะ หนึ่งช้อนชาสิบห้ากิโลแคลอรี่
เท่านั้น
อืมเท่านั้นค่ะ
งั้นเราใส่ยี่สิบช้อนชาได้เลย
มันก็
พี่
นะคะ
ไม่ดีนะ
ก็ว่าพี่จะใส่สักสิบหรือยี่สิบ
เอาแต่น้ำตาลไหมเขาไม่ต้องใช้ปริมาณน้ำตาลเยอะๆหรอคะ
ก็ไม่ดีนะ
ไม่ค่ะมันอยู่ที่เรา
ไม่ต้อง
นี่ใช้แค่นี้เอง
อืม
น่าจะประมาณสัก
สี่ห้า
สี่ห้าช้อน
สี่ห้าช้อน
นะคะสิ่งที่ทำก็คือหยดน้ำปลาลงไปตรงกลาง
โอ้โหถ้ามีแค่นี้หนูก็ทำได้คุณแม่โชว์เหนือ
ส่วนประกอบใช่ไหมส่วนประกอบ
หยดน้ำ
หยด
น้ำปลาลงไปตรงกลางเพื่ออะไรคะมันเป็นของเหลวที่จะไปเริ่มกระบวนการที่ทำให้น้ำตาลละลาย
เพียงแค่หยด
ค่ะ
อ๋อแล้ว
แต่ถ้ามากเกินไปมันจะกลายเป็นน้ำเชื่อม
อ่า
มันจะไม่เป็นน้ำตาลไหม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นแบบน้ำตาลทรายแดงอย่างนี้ได้ไหมคะมันก็จะ
น้ำตาลทรายแดงไม่ค่อยไหม้เพราะน้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกไง
อ๋อพ่อก็เลยไม่
น้ำตาลทรายขาวฟอกน้ำตาลทรายขาวจะไหม้ไวมาก
อ่า
นี่แต่อันนี้เห็นไหมคะ
คุณดอกมะพร้าวเขาก็มาแล้ว
เริ่มมาแล้ว นี่เห็นไหมคะมันมีความไหม้แล้วเห็นไหมคะไหม้แล้วมีสีดำแล้วนี่คือตัวที่จะให้สีและกลิ่นของ
อ๋อ
ค่ะ
พะโล้เรา
คือคุณต้องไหม้เลยใช่ไหมคะคุณเขาต้องไหม้
อื
คุณหมอกลับไปทำที่บ้านกันเถอะมีแค่น้ำตาลกับ
ม
<laughs> กับน้ำปลาเองอะ
ใช่ใช่ อืมสีได้เลย
เห็นไหมว่า
อ๋อเข้าใ
อ่ะ
สีได้เลยไหมคะ
สีได้เลย
จ
สีมาเลย
อ่ะดีอ่ะไม่ต้องใส่ซีอิ๊วด้วย
ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วเลย
จริงดีใจอะ พรุ่งนี้หนูเปิดร้านเลยขายหมู
หมูพะโล้
หมูพะโล้
เอาละค่ะ
มันง่ายมาก
ระหว่างนี้เนี่ย เราต้องการสีของพะโล้ถูกไหม
ค่ะแม่
เราใส่ไข่ลงไปเลย
อ่าในวิในตอนนี้เลย
ในน้ำตาลนี้ล่ะตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนรสชาติใดๆทั้งสิ้น
ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สามฟอง
เห็นไหมคะเอาสามฟองนะคุณหมอบอกให้กินแค่นั้นมีสามคนทำสามฟอง
หนูจดจำอ่ะ แต่อีกสองจะเป็นยังไงเขาจะน้อยใจไหมคะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
ก็เดี๋ยวไปกินน้ำปลาพริกเอา
รู้ใจอ่ะ <laughs> รู้ใจอ่ะแม่
เอาละค่ะระหว่างนี้เราก็จะทำตัวหมู
ค่ะ
ลงไปนะคะ
ค่ะ
คุณหมอเอากระทะนั้นมาเลย
อ้าวหมูต้องใช้กระทะต่างหากเหรอคะ
ใช่ขอผัดต่างหาก
คุณแม่ค่ะเมื่อกี้
นึกว่านึกว่าใส่ลงไปในนี้เลย
น้ำปลาไม่ต้องท่วมใช่ไหมคะแค่ช้อนเดียวเช้าหน่อย
น้ำปลาแค่ช้อนเดียวสังเกตนะคะว่าพี่จะหั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
เนื่องจากเขาไม่มีไขมัน
อืม
ถ้าสมมติเราหั่นชิ้นเล็กเนี่ยเขาจะแห้งเป็นผงไปหมด
อ่า
มันจะหดไปอีก
อ่าความอร่อยมันหายไป
อ๋อ ก็เลยต้องเป็นตอนใหญ่ๆหน่อย
ใช่เป็นตอนเลย
ตอนใหญ่
ตอนนั้นปลาร้านะ อันนี้น่าจะหมู
ๆหมูค่ะก็เลยหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆอักๆหน่อย
ชิ้นใหญ่ๆใช่ค่ะ
เพราะไม่งั้นจะเละ
นี่อ่ะแค่นี้พอ
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะคุณหมอเปิดเลยเปิดไฟเลยเพราะมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ของทอดมันใช้
คุณหมอ คุณหมอเปิดเลย
ค่ะ
น้ำแทนกันได้
น้ำเปล่าเลย
อื ม อุ้ยเราทำได้จริงๆนะคะคุณหมอจริงๆอือฮึ
ใช่ เนี่ยนะพี่สบายตรงเนี้ยเวลาให้คุณหมอยืนฝั่งขวาเนี่ย
คือคุณหมอเป็น
นี่ไงเราบอกเราจะสลับกันไม่ใช่หรอ
ใช้งานตลอดเวลาเลย
เราบอกจะสลับกันไม่ใช่หรอ
หนูไม่สะดวกไงคุณหมอเชฟฟังเขาก็คุณหมอช่วยเชฟฟังจนเชฟฟังชมสามรอบอะค่ะคุณแม่
ไม่สะดวกอะไรหรอ
บอกเฮ้ยคุณหมอทำกับข้าวเป็นนี่ครับ
อ่าคุณหมอขยี้ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยกับน้ำ ถ้าน้อยไปก็แอบ ทำให้เราคนง่ายๆเติมน้ำลงไปได้อย่ามากนะเดี๋ยวมันจะแฉะ
ใส่น้ำหน่อย หอมค่ะ
เห็นไหมมันสามารถหอมได้พอๆกับเราผัดกับน้ำมันอ่ะ
หอมขึ้นมาเลย อ่
กลิ่น
เพราะ
า
มันดีอยู่แล้ว
อะไรเลยมาคะเราต้องการแค่ความร้อนเราไม่ได้ต้องการมัน
เท่านั้นเลย
อ่าละค่ะหอมไหมหอมใช่ไหม
หอมค่ะ
หอมแล้วเอาหมูลงไปผัดด้วยกันเลย
อืมหอมจริงอ่ะแม่
อืม หมอเอาหมูลงไปผัดด้วยกันเห็นไหม แค่นี้เลย
เราสุกเลยใช่ไหมคะ
อ๋อเรื่องราว
ใช่ค่ะพอสุกได้แต่ข้างในไม่สุกไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
อืมเราไปต้มอีกที
ใช่เห็นไหมคะว่าสักแป๊บเดียวไข่เริ่มเปลี่ยนสี
อ่าเป็นเปลี่ยนสีแล้วเป็นเป็น
อ่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเดี๋ยวเราจะทิ้งไปอีกสักพักคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ light brown
ขอน้ำอีกนิดได้ไหมคะ
ค่ะ น้ำค่ะแม่
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่เห็นไหม
เราไม่ต้องเกลือเลยเหรอคะหมูก็คือแค่พริกกระเทียมมะนาวเอ้ยไม่ใช่พริกรากผักชีกระเทียม
ค่ะ
<laughs> อยากกินให้น้ำจิ้มซีฟู้ด
เดี๋ยวเราค่อยไปใส่เกลือในนั้น
พริกไทยรากผักชีกระเทียม
ใช่ ใช่ค่ะเขาเรียกภาษาหนึ่งเรียก
เยี่ยมสามอย่าง
อุ้ย
ว่าสามเกลอ
สามเกลอ
คุณหมอหอมหรือยัง
หอมแล้วค่ะเนี่ย
คุณหมอไม่ต้องสนใจว่ามันสุก
อ๋อหอมแล้ว
ใช
เพราะถ้าสุกมากจะแข็ง
่ ค่ะ
ใช่
อ่ะคุณหมอเอาใส่ลงไปในโน้น
ใส่หมดเลย
แต่ถ้า
ใส่หมดเลยค่ะ
ตัว
สุกไม่มากจะนิ่ม
เครื่องนี่ด้วยเอาหมดเลย
กวาดลงไปให้หมดที่อีกหน่อยเนี่ยเชฟไม่ต้องมาแล้ว
ไม่ยากคือ
คุณหมอเล่นเองได้หมด
แล้วสักพักหมดซีซั่นนี้ซีซั่นหน้าคุณหมออยู่คนเดียวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฉันนะคะคุณหมอโสค่ะ หมอไม่ได้นะคะ
Cook it Better กับหมอโสค่ะ
หนูทราบว่าหมอทำได้แต่ไม่ได้นะคะหมอหมอจะได้ไม่ได้หนูไปที่รามาเลยนะคะ
หมดใช่ไหมคะกระเทียม
หมอกวาดให้หมดเลย
หมอสัญญากับหนูก่อน
อืมได้
เห็นไหมคะพอหมูลงไปแล้วทั้งไข่ทั้งหมูจะจมน้ำเพราะปริมาณของทุกอย่างตอน
ได้
มาก
นี้เหลืออย่างเดียวคือเกลือ
เกลือเท่านั้นเลย
ปรุงรสสุดท้ายเหรอคะ
เท่านั้นเอง
จบแล้ว
ซึ่งใช้มากไม่ได้เพราะคนทางขวาเขาคุมอยู่ค่ะ
โอ้คงใช่ค่ะ
จริงๆสำหรับอันนี้ที่คุณหมอบอกว่าไม่ต้องเคี่ยวนาน การใช้สันในหมูเนี่ยมันช่วยให้เราไม่ต้องเคี่ยวนาน
ค่ะ
เพราะว่าข้อแรกเคี่ยวนานไป เนื้อหมูสันในจะแห้ง
อืม
ข้อสองเขาเป็นสันในเขาไม่เหนียว
ค่ะ
ค่ะ
หมูที่ติดมันจะมีเอ็นด้วยซึ่งจะเหนียว
อื
และสังเกตไหมคะว่าปริมาณน้ำจะน้อย
ม
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องปรุงความเค็มความหวานอะไรมากมาย
ใช่
ตอนแรกดูนึกว่าน้ำน้อยทำออกมากำลังดี
ก็เยอะเลย
กำลังดีค่ะเพราะว่าน้ำหนักของหมูมันเริ่มจมลงไปแล้วในนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแต่จริงๆต้มเค็มก็คือต้องการน้ำแค่ขลุกขลิกปะคะไม่ได้ท่วมมาก
คะ คลุกคลิกได้ค่ะแต่ว่าทำไมถึงให้ดูท่วมขนาดนี้
ค่ะ
สีจะได้เคลือบไข่กับหมูได้
อ๋อ
อืม เดี๋ยวไม่ทั่วเดี๋ยวไม่ทั่ว
ได้ ค่ะ
ค่ะ
และระหว่างที่เคี่ยวนะคะหมอเราก็เติมรสเกลือลงไป
ค่ะให้นิดเดียวนะคะ
อืม นี่สินะคะ
เดียวนะคะ
เดี๋ยวคุณหมอว่าเยอะไปใช่ไหม
โอ้ยพอดีสะดุด
สะดุดคุณแม่
คุณหมอคะ
ไม่เป็นไรเราเราถือว่าเราไม่ได้ซดน้ำ
มันสะดุดอีกนิด
ใช่ค่ะ
นะกินนิดเดียวนะคะเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะเกิน
นึงอ่ะ
เราแค่กินไข่กับหมูคลุกคลุกข้าว
ใช
ตาย่ดูสิสะดุดสมดเลย
สะดุด คือต้องใส่อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะแม่เพราะว่ามันจะได้กลมกล่อม
เมื่อกี้เนี่ยช้อนเดียวเองนะว่าไปอ่ะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วเพราะ
ใช่ไหมคะ
หนึ่งช้อนชา
ข้างๆก็ขนาดแค่นี้ยังหมดเลยห้ามเยอะนะคะ
เป็นเกลือโลโลโซโลโซค่ะ
แล้วจะกล้าไหมคะ
ไม่แต่มันก็ถือว่าเยอะ
เป็นเจล
ถือว่าเยอะมากเสียใจไหม
ใช่ แล้วถ้าแต่ถ้าบอกว่าโอเคทั้งหม้อนี้แต่เราไม่ได้ซดน้ำจนหมดไง
ซดค่ะหมอ
เอาซดเหรอ
หนูว่ามันต้องอร่อย
คุณอ้นเราไม่สดแต่เราราดข้าวแบบฉ่ำเลย
เหรอคะแม่ อย่างบ้าคลั่งใช่แบบตอนเด็ก
อย่างบ้าคลั่งเลยเมื่อกี้คุณหมอผัดหมูจริงแต่หมูยังสุกไม่หมด
ค่ะ ใช่
ๆอ่าใช่
สำหรับพี่เนี่ยแค่หมูสุกหมดพี่ก็พอใจแล้ว
แล้วไฟอ่อนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
นี่ไม่ค่อยอ่อนนะคะอันนี้แรงสำหรับหัว
อันนี้เกือบเกือบแรงเกือบ
อ้าว
นี้
แรง
แรงอ๋อ
นะคะพอเดือดและเดี๋ยวเราเคี่ยวลงอีกนิดหนึ่ง
ก็จะสามารถละ
แล้วก็ชิมรส
คุณแม่ชิมแล้ว
คุณหมอโสชอบ
สุดยอดใช่ไหม
คือคุณหมอโสชอบคือยังไงคะ
เราชิมทีเดียว
คุณหมอโสชอบเพราะว่าไม่เค็มมาก
จืด อ๋อไม่เค็มมาก
แต่ เชื่อไหมว่ามันมีรสกลมกล่อมของเขาโดยที่
แต่อร่อย แอบชิม
ไม่ออกรสหวานอ่ะอันนี้คุณหมอต้องชอบ
แล้ว หนูก็เห็นว่าน้ำปลานิดเดียวเองอะน้ำปลาน้อยมาก
ใช่
โอ้โหอยากชิมเลยอะ
แต่มันเป็นเค็มที่อร่อยเพราะอะไรเห็นไหมหมอ
เป็นไงคะหมอ
มันเป็นเค็มที่อร่อยเพราะมันมีน้ำตาลไหม้ของดอกมะพร้าวด้วย
หมอเอาช้อนนี้ เอาช้อนเล็ก อันนี้มี ใช่อร่อยจริงๆด้วยลองดูสิคะ อ่าอ่อนๆเรียบร้อยแต่ถ้าเราทำแบบ Cook it Better แล้วแต่ขออนุญาตนิดนึงให้ข้ามคืนหน่อยได้ไหมคะรับประทานพรุ่งนี้
หมอตอบเลยอันนี้
ต้องหนูอยาก
ก็จริงก็ได้เพราะถ้าไม่ได้อุ่นบ่อยก็อุ่นพรุ่งนี้ทีก็โอเคถ้าอยากกินอยากจะให้รสชาติ
อ๋อ เข้าอีกนิดนึงใช่ค่ะ
เข้มๆใช่ไหม
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
เอาสองลูกเหรอคะ
อ้าวทำไมล่ะหมอ
คุณหมอคุณแม่
อ่านึกว่าจะคนละลูกเอาคนละซี่ก็ได้อะไปคนละซี่พอ
เราสามคน คนละลูก คุณแม่ขาอยากกินกันของปลาลูก เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกันว่าเมนูไข่พะโล้ไข่ต้มเค็มเอ๊ะเราจะเรียกว่าอะไรคะได้หมด
ค่ะ
ใช่ค่ะเอาที่เข้าใจว่ามันหน้าตาเป็นอย่างนี้
เมื่อ เมื่อ Cook it Better แล้วรสชาติจะเป็นยังไง ช่วงหน้ากลับมาชิมกันค่ะ
พะโล้แบบ Cook it Better ของเชฟป้อมถ้วยนี้น่ากินมาก เป็นพะโล้ที่ไม่มีมันและไม่หวาน ต้มเสร็จใหม่ๆร้อนๆพร้อมกินแล้วครับ และเราจะได้รู้แล้วครับว่ารสชาติพะโล้ถ้วยนี้จะเป็นยังไง
กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องชิมเมนูไข่พะโล้หรือว่าไข่ต้มเค็มเนี่ยนะคะ แต่ว่าเป็นแบบ Cook it Better ทำให้ดีขึ้น
อืม
ก็กลมกล่อมในสไตล์ของเขา
ใช่
ค่ะ
อันนี้คือแบบทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่ารสชาติมันเป็นยังไงมันก็
ก็อยู่แล้วคือเห็นแค่หมูสามชั้นนี้ก็ขอขออนุญาตไม่ชิมนะ
ใช่ ซึ่งเราก็เกรงใจด้วยเพราะว่าทีมงานจองเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญอันนี้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาใส่เต้าหู้ทอด
ใช
อ่านี่ไงตัว
่
ก่อนที่จะเอาไปต้มอีกทีนึง
ค่ะ อื
ใช่
เพราะฉะนั้นเราถึงจะเห็นน้ำมันด้านหน้า
มเพิ่มความมันด้วย
เวลาเราเคี้ยวเต้าหู้ทอดเนี่ยนะคะ โอ้โห น้ำพะโล้เนี่ยฉีดในปากเลยไร้ทิศทางเลยค่ะ
ไม่ชอบใช่ไหม
<laughs> ซึ่งเราเรารู้อยู่แล้วว่ารสชาตินี้เป็นยังไง แต่นี่เรากินแบบ Cook it Better
ค่ะ
ค่ะ
ฝีมือคุณแม่ ซึ่งเราก็มีพริกน้ำปลาแบบเอ่อ Cook it Better ด้วยนะคะ
แอบไว้นะอย่าโชว์ออกมานะ
อ๋อ อย่าชอบออกมานะ ก็คือว่า ถ้าข้าวด้วยก็เลิศเลยนะคะแม่
หมูนุ่มนะเนี่ย
ใช
หมูนุ่มใช่ไหมคะ คือ่มันอยู่ในจุดที่แบบมันไม่ไม่กระด้าง ขอบคุณค่ะ
คือหมูจะเป็นแบบว่าเหมือนที่บอกไงคะ ด้วยความที่เขาเป็นสันใน คุณหมอบอกว่าเคี่ยวมากไม่ดีนะคะ ก็เคี่ยวน้อยๆก็นุ่มได้ ยิ่งเคี่ยวมากเขาจะยิ่งไม่อร่อย
มันจะเหนียวด้วยใช่ไหมคะ
เขาจะแห้งเลยค่ะกินไปแล้ว
แห้งเหนียว
หอมสามเกลอค่ะ
อืม ของไทยแท้นะคะ
หอมสามเกลอหอม พริกไทยกระเทียมรากผักชีอะค่ะ
เยี่ยม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่รสก็ไม่ต้องต้องหนักมาก แต่ก็สามารถที่อร่อยกลมกล่อมได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ ค่ะคือไม่ได้แบบหวานจัดแล้วก็ไม่ได้เค็มจัดทั้งเจ้าคือเหมือนเข้มข้นทั้งเค็มทั้งหวานอยู่ด้วยกันน่ะคือไม่แยกกันไม่ออกว่ารสอะไรแน่นะคะ
อ่าใช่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  ค่ะ ทีนี้ว่าพอเป็นอย่างนี้แล้วเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างอะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจากสูตรทั่วไปแน่นอนอันนี้ยังมีให้เห็นอยู่นะคะก็หมูสามชั้นเพราะก็มีความมันแน่นอนนะคะแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำแกงนะคะอันนี้ก็จะเป็นบ่อเกิดของโรคอ้วนนะคะแล้วก็เรื่องของไขมันในเลือดสูงก็ไม่ดีแน่นอนนะคะนะคะเมื่อกี้เชฟก็เพิ่มเติมว่าเต้าหู้ทอดก็เพิ่มมันเข้าไปอีกส่วนหนึ่งอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือนอกจากความมันแล้วคือน้ำตาลที่ใช้เยอะมากๆนะก็จะมีความหวานของพะโล้เพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็ไม่เหมาะกับคนที่เป็นความดันต้องระวังเมนูนี้มากๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่าบางคน
อ่าใช่ ค่ะ
ยังอยากแบบติดสามชั้นน่ะทำยังไงก็คือใส่นิดนึงผสมกับหมูแบบนี้ไปนะคะผสมแบบใช่ก็
ทำไงอ่ะ นิดหน่อยสอดแทรก
และแต่ว่าไปตลาดได้นะให้เลือกหมูสามชั้นที่มันน้อยหน่อย
คือ ค่ะ มี
อ่า
มัน
ใช่ไหมคะ
มีใช่ไหมคะ
จะมีส่วนที่ไม่มีมันหนาแบบ
อ๋ออันนี้คือหนาไปแล้วก็บอกว่าขอหมูสามชั้นแต่ขอมันน้อยๆนะคะแล้วก็ผสมส่วนที่เป็นสันในมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะได้ลดปริมาณของไขมันลงนะคะแล้วก็อีกอันนึงเราก็เห็นว่าพะโล้เนี่ยเป็นเมนูที่ไม่มีผัก
ใช่ค่ะ เอามันน้อยถูกต้อง อื
ค่ะ
เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าอยากจะกินเมนูนี้ก็อยากให้เสริมเรื่องของผักก็จะได้มีไฟเบอร์เยอะขึ้นนะคะถ้า
ม หรือ ง่ายๆเลยอ่ะ กินไปพร้อมแตงกวา
กัดไป
แทะต่างหาก
อ่า
เรื่อยๆ
เหมือนเวลาเรากินข้าวหน้าต่างๆที่มี
นะคะ อ่
ก็มี
แตงกวา
าก็เสริม
แตงกวา
แกล้ม
แตงกวาไปนะก็เพิ่มจะได้เพิ่มไฟเบอร์ไปนะคะพูดถึงไข่ก่อนไข่จริงๆเอ่อไม่ได้มีดีแต่ไข่ขาวนะคะไข่แดงจริงๆก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะมีสารที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะบางคนจะเข้าใจว่ามีไขมันค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าจริงแล้วก็มีทั้งโปรตีนแล้วก็มีไขมันดีนะคะมีกรดไขมันที่ดีแล้วก็ไข่แดงเองยังมีธาตุเหล็กด้วยมีวิตามิน
ค่ะ
เอสังกะสีนะคะเซเลเนียมก็คือเป็นสารที่ครบถ้วนนะคะไข่ขาวเองเนี่ยก็ดีอยู่แล้วไข่ขาวนะคะก็คือให้พลังงานต่ำนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นโปรตีนนะคะมีแร่ธาตุวิตามินแต่ว่าน้อยกว่าไข่แดงนะเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเรากินแต่ขาวอย่างเดียวก็อาจจะไม่พอแต่ถ้ากินแดงเยอะๆยังไงก็ไม่ดีอยู่ดีนะคะเพราะว่าก็จะมีส่วนของคอเลสเตอรอลที่เยอะเพราะฉะนั้นไข่เนี่ยคือถ้าใครไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นไขมันสูงอยู่แล้วเนี่ยคือกินได้
อ่าไม่พอ ก็เยอะไปอีก ค่ะ
แต่ถ้าใครมีไขมันสูงอยู่ก็อาจจะต้องปรับลดปริมาณลงในส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูโปรตีนก่อนเพราะว่าเชฟก็บอกว่าคนไทยจะกินไข่เป็ดเยอะ
อืม อืม
เมื่อกี้ตอนเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าไข่เป็ดก็จะมีพลังงานที่เยอะกว่าไข่ไก่เล็กน้อยนะถ้ามาดูตัวเลขก็คือต่อร้อยกรัมนะคะต่อร้อยกรัมประมาณสักสองฟอง
อืม
ค่ะ
อืม
ต่อสองฟองของไข่เป็ดนะคะให้พลังงานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกิโลแคลอรี่นะคะถ้าไข่ไก่เนี่ยให้พลังงานหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลแคลอรี่
อ
ต่อร้อืยกรัมคือต่อสอง
ม
อันนี้ก็เปลี่ยนทางเลือกได้
ฟองก็อาจจะมากกว่าสัก มากกว่าสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะเพราะนั้นกินให้พอเหมาะก็จะได้ดีต่อสุขภาพนะคะเครื่องปรุงวันนี้ก็คือถึงแม้ว่าชื่อต้มเค็มนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เค็ม
ค่ะ ค่ะ
เยอะนะคะใช่เพราะบางเจ้าอย่างเช่นซีอิ๊วเราก็ไม่ได้ใส่เชฟก็ไม่ได้ใส่ส่วนของซีอิ๊วเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเค็มเนี่ยเราควรจะตัดได้เพราะว่า
หนักมาก ค่ะ
อย่าลืมว่าวันหนึ่งเรากินโซเดียมได้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน
อืม
มิลลิกรัมต่อวันนะคะเท่ากับเกลือป่นแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะเชฟนะคะ
เรากินไม่หมดเรากินไม่หมด
หนึ่งหม้อแต่เราไม่หมดไงนะคะใช
ไม่หมดเราไม่ได้ซดเลยน่
อืม
นะคะเพราะนั้นถ้า
้ำอ่ะ
อืม
แค่เพิ่ม
ซดหมดหม้อนี้ทั้งวันนี้กินโซเดียมไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ ไม่ได้แล้วอ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องดูรักษาสมดุลด้วย
อืม ค่ะ
เชฟมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณแม่
ก็ได้บอกไปหมดแล้วนะคะเราก็เลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเราเองได้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะและยังมีความอร่อย เกือบเกือบจะเท่าเดิมเลย
ค่ะ
ใช่หรือคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยสมมติว่าถ้ายังปรับตัวไม่เข้ากับตรงนี้ได้ก็รักษาสมดุลในการรับประทานในแต่ละวันและมื้อนี้หนักมากแล้วมื้อต่อๆไปลองกินแบบ Cook it Better ดูก็จะเป็นเรื่องที่ดีกับเรานะคะแต่ว่าเอ๊ะไม่รู้จะทำยังไงไม่มีไอเดียก็ดูรายการ Cook it Better by RAMA Channel นะคะซึ่งวันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวิทน้ำในหม้อน้ำกัน <laughs> ทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ